UCoin ฟาร์มกันยังไง นั่นน่ะสิอายุวัฒน์คลิปนี้ครับ เดี๋ยวผมจะมาแชร์วิธีการฟาร์ม UCoin ที่ผมรู้จักให้ทุกคนฟังกันครับ ก่อนที่ไปดูคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วย เราไปดูกันดีกว่าครับว่า UCoin ฟาร์มกันได้วิธีไหนบ้างนะ หรือว่าฟาร์มกันด้วยวิธีไหนได้บ้าง อันนี้น่าจะฟังแล้วลื่นหูกว่า วิธีแรกครับนั่นก็คือการเปิดกล่องตามมอนทั่วไปเลยนะ การเปิดกล่องครับมันจะมีโอกาส drop UCoin ได้ถึง 100,000 UCoin เลยนะ ซึ่งสถานที่ในการฟาร์มนั่นก็คือเลเวล 200 ตรงนี้เลยนะ เราต้องหาพลังพวกที่มันสามารถระเบิดครั้งเดียว แล้ว creep ตรงนี้ตายได้หมดเลยนะ ตัวแรกครับจะเป็นมังกี้ดีลูฟี่เกียร์ 5 ตัวที่ 2 ครับจะเป็นเทพเงา ตัวที่ 3 ครับจะเป็น sukuna ตัวที่ 4 ที่ผมนึกออกนะก็จะเป็นเจ้าโกโจซาโตรุที่สามารถระเบิดวงกว้างได้นะครับ ก็จะมีอยู่ 4 ตัวหลักๆ ที่เราสามารถฟาร์มตรงนี้ได้นะ ซึ่งวิธีในการฟาร์มเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเป็น sukuna ให้ทุกคนดูแล้วกัน ตัวอย่างแรกที่เราต้องมีครับนั่นก็คือฮาคิเกาะครับ หลังจากเนี้ยเสียงเกมมันจะดังมากๆเลยนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่าผมเพิ่งโหลดเกมแล้วลบลงใหม่นะครับผมทำให้ไม่ได้ตั้งค่าเสียงเกมนะเสียงเกมมันเลยดังเกินไป เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะลดเสียงเกมให้มันเบากว่านี้นะ ขออภัยด้วยจริงๆครับสำหรับคลิปนี้เสียงเกมมันดังกว่าเสียงพูด ไม่ดังเท่าเสียงพูดดิ
เราก็กางอาณาเขตเลยนะ
ดังพอๆกับเสียงพูดเลยนะครับ
โอเค ผมก็จะตีเท้าหนึ่งที เอาตรงหลอดข้างบนให้มันครบ100นะครับผมเนี่ยเห็นไหมแป๊บเดียว creep มันก็จะตายหมดนะ แล้วเราก็รอให้ creep เกิดอีกชุดครับ เราสามารถฟาร์มได้ถึง 2 ชุดเลยนะสำหรับ sukuna sukuna เป็นตัวละครที่ฟาร์มกล่องได้ดีที่สุดแล้วนะครับ ผมก็จะกด ผมกดผิดผมต้องกด U เห็นไหมชุดที่2 creep มันก็จะตายแล้ว เราก็รออีกสักนิดครับ รออีกสักนิดนึง หรือว่าเปิดเพลงฟังก็ได้ นี่ เราก็กดตัว G ครับ เราก็จะสามารถฟาร์ม creep ได้ถึง 3 ชุดเลยนะครับผมสำหรับเจ้า sukuna นะ นี่คือตัวละครที่ฟาร์มกล่องหรือฟาร์มเลเวลได้ดีที่สุดในเกมนะตอนนี้แล้วครับ โอเค โอ้โห <laughs> ไอ้เหี้ยไม่ได้เงินเลยทุกคน bro I don't get any money แล้วก็ฟาร์มอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เราสามารถที่จะฟาร์มเงินฟ้านะ หรือว่าจะฟาร์ม UCoin ได้นี่เห็นไหมได้มา 20 UCoin ครับ 20K 20,000 ก็น่าจะเป็นพวกกล่องส้มมั้งที่เราจะสามารถฟาร์มได้ถึง 100,000 UCoin ครับ เป็นไงเป็นไง ฟาร์มได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับสำหรับ sukuna ถ้าเป็นพวกเทพเงาเกียร์ 5 หรือว่า ไอมันตัวอะไรวะ โกโจอย่างเงี้ยมันจะสามารถระเบิดได้แค่รอบเดียวใช่ไหมเมื่อเราระเบิดเสร็จเราก็ต้องรีตัว แล้วก็ ulti อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะแต่ sukuna 3 ชุดนะครับผมนี่ก็คือวิธีในการฟาร์ม UCoin วิธีแรก วิธีที่ 2 ครับนั่นก็คือหานิสัย economy ให้กับตัวละครของเรา ตัวละครที่ผมแนะนำที่จะหา economy ให้มากที่สุดก็คือเจ้า sukuna ครับอย่างที่เราเห็นไปตอนเมื่อกี้เลยนะ sukuna มันสามารถฟาร์ม creep ได้ถึง 3 ชุดเลยนะครับผมเมื่อเราทำ damage กับศัตรูนะนิสัย economy ก็จะเสกเงินให้กับเรา ซึ่งนิสัย economy ที่ผมได้นะตอนนี้จะเป็นพวกนิสัย Valiant นะครับนิสัย Valiant มันจะบวกเงินมากกว่าปกติให้กับเรานะ ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดนะนิสัยความสามารถของนิสัย Valiant เนี่ยเมื่อเราทำ damage ต่อศัตรูครับเงินที่เราได้รับมันจะมากขึ้น มากกว่านิสัยปกตินะ แต่เมื่อเราถูกโจมตีครับ เงินที่เราได้รับมามันก็จะหายไปด้วยนะฉะนั้นเราห้ามถูกโจมตีนะสำหรับนิสัย Valiant ตัวนี้นะ โอเค เดี๋ยวผมจะฟาร์ม creep ให้ทุกคนดูครับ ผมบอกเลยนะ นิสัย Valiant economy ตรงเนี้ยโคตรโกงทุกคนมันใส่เงินได้เยอะมาก คือแบบฟาร์มแป๊บเดียวเงินถึงล้านครับ โอเค ผมก็จะเหมือนเดิมเลยครับ กางอาณาเขต และให้ทุกคนสังเกตตรงกลางจอนะครับ มันจะมีจำนวนเงินขึ้นมานะ ดูครับ ดูจำนวนเงินที่ขึ้นมาครับ เมื่อเราถูกโจมตี เงินที่เราได้มันก็จะหยุดไปนะ แล้วก็น่าจะเสียไปด้วย ดูขึ้นมาครับ เมื่อกี้เราได้10,000เราได้อีก 20,000เป็นไง โอ้โห นิสัยแม่งโคตรโกงทุกคน มันได้ประมาณ 40,000 ต่อรอบนะครับสำหรับเจ้านิสัย Valiant ตัวนี้ อันนี้ creep หนึ่งชุดหายไปแล้ว เราต้องรออีกชุดเกิดครับ มันก็จะได้อีกประมาณ30,000 20,000นะ แล้วเราก็ปิดท้ายด้วยท่าธนูของเราเหมือนเดิมนะครับ อ้าว <laughs> ได้มาอีก 3,000 เอ้ย โอ้ อันนี้ไม่สมบูรณ์แบบนะทุกคน อันนี้เสร็จเร็วไปหน่อย โอเค เราก็กลับมาเก็บกล่องครับ ได้มาอีก 20,000แล้วก็ฟาร์มอย่างนี้วนไปเรื่อยๆนะ ใครที่มีนิสัย economy ก็จะดีมากๆ economy ให้ sukuna เท่านั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมน่าจะระเบิดให้ดูอีกรอบดีกว่า เพราะว่าเมื่อกี้มันกางอาณาเขตแล้วตายเร็วไปหน่อยนะ เราต้องเอา outpush ให้ถึง 100 ถ้า outpush หลอดข้างบนเนี่ย มันถึง 100 มันจะมีโอกาสที่จะกางอาณาเขตได้นานมากยิ่งขึ้นนะ
いい。惜しい。本物の技術というもの。
領域熊光。
โอเคระเบิดแล้วก็หนีโอ้โหโอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งชอบโดนลุมตีนะ โอเคผมก็เก็บครบ100แล้วเราได้มา 7,000 8,000 ไอ้เหี้ยแล้วก็โดนลุมตีโอ้โห ไอ้สัตว์ โอ้คีบมันจะเยอะไปไหนโดนลุมตี เดี๋ยวกูขอ perfect อีกรอบดิคือถ้าไม่ใช่นิสัย godly มันก็เป็นแบบนี้นะครับมันฟันแบบกว่าจะตายอ่ะใช้เวลานาน แต่แลกกับที่เราได้เงินมากยิ่งขึ้นขอฟันอีกรอบไปตัด ขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบ โอเคเราได้มา 12,000เอ้ยผมไม่สามารถที่จะกดใช้ ฮาคิสังเกตได้วะ กดใช้ฮาคิสังเกตไม่ติดโอเคเราได้มา 21,000 นะครับผมเมื่อกี้มันได้น้อยหน่อยเพราะว่าเราระเบิดไป2รอบอู้กล่องทองว่ะ โอเคคลิปเกิดมาอีก1กองครับ เกิดมาอีก1กองแล้วก็ได้มาอีก 20,000 26,000 30,000 เหมือนเราได้ 50,000 ครับแล้วเราก็กดใช้ธนูฟูกะอีกรอบนึง ก็จะได้ประมาณ 60,000 ต่อรอบนะ 60,000 ถึง 70,000 เลยแล้วดูเงินตอนนี้ครับ ตอนนี้ผมได้มาประมาณ 400,000 แล้ว แล้วก็กลับมาเปิดกล่องอีกรอบนึง ได้มาอีก 50,000 นี่คือกำไรที่เราได้ครับ สำหรับนิสัย economy นะการเปิดกล่องคือกำไรที่เราได้เว้ยวิธีที่ 3 ในการฟาร์ม UCoin ครับนั่นก็คือฟาร์มจาก quest เจ้า quest ที่เราพูดถึงก็คือ quest ตรงกลางที่อยู่ตรงเซ็นทรัลซิตี้ตรงนี้นะ quest ที่ผมแนะนำจะมีหลักๆอยู่2 quest ครับ quest แรกจะเป็น Save the Village quest ที่ 2 จะเป็นLost Sword นะแต่ Lost Sword มันจะใช้เวลาระยะเวลาในการหานิดนึงผมจะแนะนำเป็น Save the Village ละกันนะครับผมเราต้องใช้แค่พวกพละกำลังของเราเท่านั้นเองนะไม่ใช่พละกำลังดิเขาเรียกว่าอะไรวะใช้แค่ sukuna ก็พออ่ะพูดอย่างนี้เลยใช้ตัวละครที่เก่งที่สุดของเรานะครับผมโดยเราต้อง วิ่งไปที่เจ้าคูมะตรงนี้นะโดยใครที่ไม่มีคูมาบุ๊กครับต้องมีคูมาบุ๊กอยู่ในตัวก่อนนะถึงจะสามารถใช้เจ้าคูมะตรงนี้ได้คูมาบุ๊กหาได้ง่ายๆมากเปิดกล่องทั่วไปก็หาได้เลยนะครับผมเราจะวาร์ปไปที่ไซรัปวิลเลจครับ เมื่อเรารับ quest Save the Village มาแล้วนะให้เรามาคุยกับเจ้าอูซบที่อยู่ตรงนี้เลยครับ โดยมันจะมีบอสขึ้นมาก็คือเจ้าคุโระ ให้เราโซโล่คุโระไปเลยครับ โอ้คุโระกูตี คุโระไม่เข้า ผมว่าทักน่าจะฟาร์มได้แบบ ผมลองเอาทักมาตีคูโรแล้วอะมันฟาร์มง่ายกว่าใช้ sukuna ตีนะ ไม่รู้ว่าทำไม นั่นสิทำไมวะ โอเคเมื่อเราตีเสร็จแล้วครับให้เรามาคุยกับเจ้าอุซบ เราก็จะได้เงินมา 100,000 UCoin ครับให้เราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะสำหรับใครที่ขี้เกียจฟาร์มเปิดกล่องก็สามารถ AFK เพื่อทำ quest ตรงนี้ได้โดยใช้ระยะเวลาไม่ถึง1นาทีนะหรืออีก1 quest ครับนั่นก็คือหาดาบจะใช้ระยะเวลาประมาณนาทีกว่าๆหรือ2นาทีถ้าตาเราไม่ดีนะวิธีที่4ครับนั่นก็คือการตีเจ้ามโหรากาเจ้ามโหรากามันจะมีโอกาส drop เงินได้ถึง1ล้านหรือเปล่าวะ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันสามารถ drop เงินได้ถึง1ล้านหรือเปล่าว่าผมได้มากสุดน่าจะเป็น 800,000 นะน่าจะมีโอกาส drop ได้1ล้านมั้งและเวลาเกิดของเจ้ามโหรากามันจะไม่เกิดพร้อมเจ้า มันชื่ออะไรนะหนวดขาวแล้วนะทุกคนเหมือนมันจะเกิดทุกๆ1ชั่วโมงจริงๆแล้วอะตอนนี้เที่ยง30แล้วนะครับผมเจ้ามโหรากาก็เกิดพอดีนะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า มันเกิดยังไงอะสำหรับใครที่รู้เวลาเกิดเป๊ะๆของเจ้ามโหรากาก็ช่วยเมนไว้ใต้คอมเมนต์หน่อยนะครับผมเดี๋ยวเรามาตีเจ้ามโหรากากันดีกว่านะแล้ว ก็มาดูกันว่าเราจะได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่ โอเค เราได้เงินมาทั้งหมด 500,000 นะครับผม แล้วก็ได้ชิ้นส่วนความทรงจำของเจ้า sukuna มาอีก 1 ชิ้นนะ โอ้โห ผมอยากให้ทุกคนดูมากๆเลยว่าผมได้ชิ้นส่วนความทรงจำของเจ้า sukuna มาทั้งหมดกี่ชิ้นและ เก็บชิ้นที่ 5 ครับ <laughs> ผมได้มา 5 ชิ้นเลยสำหรับชิ้นส่วนความทรงจำของเจ้า sukuna drop ดีมากๆเลยนะสำหรับมโหรากา drop ค่อนข้างที่จะเยอะนะ แล้วก็ได้เงินมาอีกตั้ง 500,000 เนี่ยโอ้ยอันนี้ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ เพราะว่ามันเกิดทุกๆ1ชั่วโมงอ่ะ ก็ชั่วโมงหนึ่งมาตี และวิธีสุดท้ายครับนั่นก็คือฟาร์มจาก World Boss อย่างเจ้าหนวดขาวนะ เจ้าหนวดขาวนะครับผมสามารถ drop เงินได้สูงสุดถึง 1 ล้าน UCoin เลยนะ ถือว่าเป็นบอสที่ drop เงินได้เยอะที่สุดแล้วนะ เดี๋ยวเรามาโซโล่เจ้าหนวดขาวกันดีกว่าครับ โอ้ นี่ไงเราได้มาทั้งหมด 910,000 ครับ แล้วก็จะมีกล่องทองให้เราด้วย โอเค กล่องทองก็ได้มาอีก 50,000 นะ เท่ากับเราได้ 950,000 นะครับผมก็น่าจะประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้ หมดและวิธีฟาร์มเงินที่เหลือก็จะเป็นการเปิดกล่อง reward พวกนี้นะครับผมมันก็จะมี drop สูงสุดถึง 300,000 นะ ถ้าเราเล่นถึง 3 ชั่วโมง แล้วก็Daily Reward นะครับผมได้อีก 300,000 ถ้าเรา login อีก 7 วันนะ ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะแจก sukuna 2 ตัวสุ่มจากคอมเมนต์นี้ครับ ใครที่กดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe เท่านั้นนะ ถึงจะมีโอกาสได้นะครับผม คลิปนี้ก็คงประมาณนี้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย